ป้าได้หน่อไม้ไล่ซื้อมาบ่นี่
คือแล้ว
เท่าไรนี่นะ
40,000
40,000หน่อไม้ไล่พี่น้อง
จะขางทาง
เออน้องเขียนนี่นะมันก็ค่อยโง่
เออเบิ่งเบิ่ง
แถวนั้นบ่มีแถว
แกงแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยหน่อไม้อันนี้นะ
ตามบ่มีมันยังเศร้าโพ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอ๊ะ
สองถุงถุงละ20,000บ่จังนี่เราเลยซื้อมาสองถุง นี่ก็ได้เมนูลาบขมต้มแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่กำลังต้มอยู่ หัวเลย
กินแกงแล้ว
เอ้ยบ่เห็นพ่อใหญ่มือสองมือ
ขึ้นมาแกงเลย
น่ะ
โอ้แกปรุงออกมาอีกแล้ว
ใส่เต็มปาก
อ๋อแกปรุงเอาอีกแล้ว มาเล็กไม่เห็นยังนะ
มาหาลิกให้ซักคือผ้าแล้วมื้อ
ซักผ้า
ซักผ้าตากไว้แล้วเลยปุ๊บหยุดดำหน้าเลย ซอยกันได้ซักเสือไฟเสือมั่นได้เลย ซื้อแฟบมาให้ซักดูแลเองว่าใหญ่เลย เมื่อกี้เฮาซักให้บาดนี้หัวซักเองใหญ่เลย
สวัสดีพี่น้อง
จิ้มหูจิ้มตาพ่อใหญ่ละบาดนี้พ่อปู่เลย หาจกหาจอกแล้วบาดนี้เห็นยังบาดนี้เห็นโอ้จกละบาดนี่
อย่าถูกอย่าถูกบ่บ่
นี่เห็นอะไร
บ่เอาเดี๋ยวอย่าถูกอุ้ยติดมือติดมือ
ดูแลเอง ได้เนื้อสดๆมาขอบคุณคุณยายหลายเนาะซื้อให้ครอบครัวได้กินหลังดำนา ได้บักแข้งมะเขือพวง ผักใบมะกอก
ตักต้มก่อน
ต้มมันต้มต้มพอดีพ่อใหญ่มาทันพอดี มาตักเลย
ว่าน้ำท่วมบ่แล้วทางเขา
โอ้ย
ทางอันทางใหม่บ่ค่ำนะพ่อ
แล้วซุยนั่นแหละน้ำขึ้นเนาะ
อ๋อแถวซุยนะพี่น้องเอ้ย
เขาเห็นหน้าว่าโอ้ย
เราเคยไป
โอ้ยคันหลังซุยนะบ่ได้กินดอกคันก้นซุยนะแล้วจ้อย
ช่วงนั้นเราไปใช่วะเนาะ
มีแต่น้ำเตี้ยระดาษอยู่
ไปขอดเท่าไหร่เนาะ
ก็คือไตได้แต่ขั้นซุยแหละทั้งหลุมซุยก็มี
ไปได้เดี๋ยวขั้นแหละ ไปมีแต่น้ำ
ต้องอะไรก็ตึกสะดุ้งนะ
เขาเฮ็ดเขาอยู่ซะเขาดำนาอยู่
โอ้เห็นหน้าหวานน้องงามแต่ได้มันน้ำท่วม
เออ
ทิม
ที่ชื่อแล้ว
เสียปุ๋ยเสียน้ำมัน
จากแล้วก็มันสิลงไว้
โอ้ยยากเด้อ
โอ้ยจะยากลงอยู่ดอก
คันตึกสะดุ้งลายอยู่
กูดจักจะดุ้งจักแฮสนั่น
ตัวสมเหมือนเนาะ จอดอยู่ซะเรือขี่รถผ่าน
รถผ่านชื่อนะ
แม่เบิ้ง
ไปหลายคนบ่
ถามสี่คน
ใช่ 3-4คน
ให้แน่ไป
สี่สอง
ไปร่วมไปเนาะ
ของแม่คนใหญ่ก็พูดทุกเพื่อรถนะ
เออผู้ไทยเนี่ยเราบ่แล้วหน้าเนาะ
โอ้ยอะไรได้ไปก็ยังบ่ได้มา
ไปแล้วยังบ่ทันมา
บ่แม่นเมื่อย่าเขาโซ่แม่เขาโซ่บ่
มอนเราไปกรุงเทพไปเรื่อยอินกับพ่อเท่านั้น เห็นหน้า
เจอมาแล้วไปอีกแล้ว
เจอก็ไปอีกแหละเจอ
ไม่เจอพี่ชื่อ
ไม่เห็นบัตรนะบัตรมันหนอไป
เคยไปมันบ่อยู่ดอก
มาเฮ็ดบัตร
มันก็แก่โทรให้ไปมัน บ่มีคน
มีงานเก่งเนาะ เป็นงานขยัน <laughs> อายะ ไปจ้ะ
ทางนั้นก็ยังโลกาอยู่ มาพาตามากินข้าวได้ป่ะนี่ บ่ทันแล้วทางนั้น
ไปเป็นเสื้อเขาหนาได้
กาเขาลาย
มาตรการกระทง
ดูแลตัวเองได้แล้ว
เออสักผ้าสักเพเองเขาเหรอ
แนวมันแล้วไงเนี่ย
ไปเขา
อยากหาย
ไปเขาสิเห็ดเน่าเขาสิสักนะบ่
เอามาซัก
ว่าจังไรไม่น่าสักคือโรคไม่น่าเขา
ถ้าเป็นใหญ่นะคืออยู่
ใช่แต่เยอะ
เป็นใหญ่มากกับปั๊บกำลังจะกินข้าวพอดี
บ่ดำมาว่าเขาเอาที่เนี่ยคนเรา ชื่อน้ำไม้หัว ชื่อน้ำเลยชื่อเลย
เอาดิเอาดิ
แล้วมาเค้นมาทำกัน
เอาดิเอาขึ้นรถก่อน เอาขึ้นรถแล้วแนบลูกกูเดี๋ยวจะกินกูไปสิลุกนะ ไปขึ้นเยี่ยม ขามันออกมา มันก็ ยืนบอก อ่ะเบิ้ง
อันนี้นี่กินกิน ได้ไหมได้ไหมป้อนได้ไหมป้อน
ติ๊บเขามาสองติ๊บบ่พอดี เอาขานี่ บ่วงผูกก็ระบบบ่วง
นี่มามา
มา
ได้กิน
กูลูกเบิ้งเบิ้งเอาเขาไปใส่ก่อนไม่ใช่หายน้ำตุ้มบ่เนาะ
ว่าใส่น้ำต้ม
เยี่ยมน้ำตุ้ม
เขาล่าเนี่ย
เออฉันต้มกินแพงตัวโกตัวเขียด
ไปป่าลุง
เออน้ำส้มยังทำกินอยู่แล้ว
นัวเจ็บเจ็บอีกแน่
กินน้ำต้มโอ้ย
เจ็บเจ็บอีกแน่นะ
เบิดแหละคาเดียวนี่ จำนิด
อ้าว
มันหลานไอ
กินแต่เช้าๆถือว่าก็กินแหละ
เนาะ บวงหกก็เลยบ่บวง
ไปดิพี่น้องมาเลยกินข้าวเช้า น้องหลีออกมาสวยมานี่ออกมาน้ำลังก็กินน้ำลัง
หาเฮ็ดไปใช่
กินอะไร เอาอยากกินข้าวอยากกินข้าว
ต้องใหญ่
เช็ดบ่านี่ขับรถมาชนเขาแล้ว
ไม่อยากเข้า
ว่านี่มันวินเลยว่านี่วินลงมาแต่พู
ยัง
คนอยู่ในวิน
อ๋อ
อ๋อ
พอเอาบ่ทัน พอคนเอาขึ้นมาให้เชิงหน่อยวินลงมาสิ มันยันเนาะมันไหล
หัว อะไรบอกเลยหัวโน่นี่ลูกน้ำทับ
อย่ามาเนี่ยมันบังมันหน้ามึงอ่ะอย่ามาอีก เออ อาชีพรถเธอมึงดูมันยันรถใหม่เลยนะ โอ้ยมันไอ มึงเด้อมันหยาบเด้อ
มันแฉบบ่ฮะ
ให้มันกินอยู่แล้วมั้ง
อยากทำหมู
มันแฉบบ่ หัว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 
แม่เป่าเขาไหน
คนไอ มันไม่บอกเลย
แฉบอยู่บ่ แฉบอยู่บ่
คัน
มีข่าวแฉบอยู่บ่ กินไหม ค่อยๆกินในกว่าเหยมุมมามนะลูก
ขึ้นไปดงเห็นพวน ที่ไป
ผ่านน้องเห็นเหมือน
เออที่ผมเขาเคยไปพอ
ผ่านน้องเห็น ผ่านหน่อยโมคำครึ่งไปเดี๋ยวฮอดพระด้าน
มองเช้า มองเช้าว่า มองเช้าบางอ่อนหนูไป
อืม
ไม่นอนไม่นี่
ขึ้นเชิญซุยนะแล้วก็เลยขึ้นไปฮอดหลักทางที่เก่าแล้วตรงไปเลย
อืม อืม
แบบแถวที่พันน่ะ
น้องเห็น
ไกลสมควรเลย ภาคตลาดดงเห็นไปบ่ไกลเติบ
อืม
ว่าสิรถเมาก็เมาอยู่แล้วเนาะ
เมาเอามา
ถ้ากินเอามากับ
แล้ววัดยังตัวเขาเคยไปวัดยัง
บัตรอัน
บัตร
ป่าดูเห็น
มหาโซ่ วัดป่ามหาโซ่
ผ่านวัดนั้นแหละ
ผ่านบ่
ผ่านเลย
ผ่าน ผ่านวัดนั้นไป
เออแมนแมนแมน
อืม
ลืมลืม
มาโชค
อืม
วัดดังๆอ่ะ
อืม
ดังดีได้วัด
คนหลายหลุดโอ้ย
คนหรือว่า
จำบ่บันพ้น
โอ้ยวัดดังอันนะคอยังก็ได้
อืม อืม
วัดนั้นนะ
อืม
ธุรกิจไปกับอันนั้นเขาก็ ไปสร้างสิ
พวกเขาหาเงินเขา
เฮ้ย
ไปประสบผลสำเร็จเกิดสางบ่
ไปหานะ อืม
ขอเงินขอคำขอหลุด
เขาเลขถือเลขลายเห็นนะเอา
สั่งพญานาคนั่นนี่สารพัด
อืม
สิพาเขาไปอยู่พ่อใหญ่แบบใหม่เขาไป
อ้าว
มันเขาไปนั่นเขา เอาใส่เจียนยันใส่มือ แต่ละคน
อืม อืม
โบ
มันเขาไปคอพอดีนั่นไหนเด้
อืม
ท่านเขาพาอาจารย์นะก็เฮียนดูเขาบ่ได้ดอกอาจารย์นะคนหลาย
อืม
สิอิหยังไปขอพรอยู่ซื่อบ่ได้เขียนอีจัง
ขอพรได้อยู่คนว่า
อืมเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้
ไปเอาเป็ดหน่อยค่ะ ใช่ เออไอ้หน่อยแล้วบ้างนั้น
เออบอกเขา มันคนลายนะเป็นคิวโว้ยพอสิฮอด เอาไปเลยถึง
รอ
คิวเป็นคิว มีบัตรคิว
อืมแจกบัตรคิวอีกแล้ว
อืม
ไปหาเปื้อไว้ได้อบังทอน มันเจือนไว้นั่น หน้าให้เขาปาดว่านี่บกไปเลย
มาเลย
ข้อให้ข้อเวียง
บ่ทันหมอ
หวานมันบกน้ำหั่นติ
สิเอาคำใหญ่กับยายค่าคอเลย
ปากคอมันเจือนไปแล้วมั้ย
นะเบิดแหละมัน
อืมมันจะหุ่น
บางคนบ่ได้หยำเลย
กินบ่ทันให้
อยู่แม่แม่ปั้นข้าวให้สิบ่ได้กินแล้วก็นั่นนะ กินข้าวเผ็ดอยู่นะ
อิ่มบ่
แต่มันก็สิบ่อยากกินนะแบบ
เห็นหมูกินภาษาอยากเนาะ มันกินมากิน
เขามีแล้วมันอยู่ที่อยู่ท้องกว่า
เนี่ยเบิ่งแหละ
โทนแต่เบิ่งได้เพิ่นนาน โอ้ย
ก็เลยฝากปีกี้
เขาบอกว่าเป็นนะ
แซ่บบ่ แซ่บจ้ะน้ำตก เอาอยากจะมัก
เบิดแล้ว
เป็นที่บอกนะ บอกมัน เอ้ย
อยากแห้งกระดิกกระดอง
แซ่บบ่ แซ่บบ่ เออแซ่บนะ เออแซ่บแซ่บโอ้ยเบิดเลย
โอ้โห ก็เลยจะไปทันเลย
กินเอากินเอา จักหน่อยเบิดเลยหันมาเลยหายแล้วบ่
เบิดแล้วก็บ่จักอายจักหยัง เบิดแล้ว
ล้าง
แม่เบิ่งหน้าผู้นั้นผู้นี้แล้วบ่
แซ่บบ่ แซ่บเลย
เห็นอะไรอีกบ้าง โอ้เอา
อืมเพื่อนคนนี้
ไม่ตายลูก
เห็นแล้วว่า
เธอจะกินแหนวแจ็คเธอลงเสียงเธอ
ข้าวยังอยู่เดียว
ไม่กิน
กินทำไม
นิดหน่อยนะ
ก็คือมาม่าไหม
เสียงนี่
เป็ดหน่อยออกมาหลอกแอะ
อย่ามัน
ไอ้ป่าลูก
เนี่ยอย่าค้างไว้ซะก่อน
ไปหาเบิ่ง
เอ้ยไปหน่อย
เอาไปชุ่มถูกไหมค้างไว้ไป
เราไปสุ่มมาค้างไหน
หน่อยมากัดอีกมาหน่อยเฮาน่ะกัดเป็ดหน่อยหมูเศร้าน่ะ
ถือข้อน
คือ
จะโตหน่อยเบิ่งแน่เบิดสี่โต
ตัวเดียว
สองตัว
สี่โต
ตัว
เขาคือว่ามีหาตัว
มีหาโตยังบ่ทันออกค่ะ
จะหนึ่งบ่ทันหันนี่ค่ะ
ฮะ ไม่ทันโต
ยังอยู่ในค่ะ
อย่ามาหน่อยจะเห็นอยากเบิ่ง
สองสามอ่ะ
แต่เขาใหญ่แม่กัด
มันหลีอยู่ไปหาหลี
ตีเรื่องค่ะ
ตัวหนึ่งนะมันยังไม่
ดึงน้อยไปค้างไหนชู
ตัวมันยังไม่แข็ง
เอาเป็นไหม
ค้างเป็นสุ่มเด้อ
เอ้ยซุ่มแล้วก็ไผ่นะลูก
ชุมบ้าน
แล้วก็เอาตัวบหันแล้วไปอยู่น้ำจะได้มาออกเท่านี้แหละการขายเขาหมดแล้ว
มันเดี๋ยวทำซ้ำ
ยังเหลือตัวหนึ่งแหละ
มาต้มมาแล้วค่ะทางบริการเนาะ
เอาไปหายตัวอื่นค่ะกันสันบ่เป็นขนาดนะ
เพื่อจะไข่อยู่ทึ่ง
อยู่ในทางกะทิก็ยังผักอยู่
จักเลยจักหน่อยลายหน่อยเถอะ
จากฟองสนาย
ไก่มันผักไข่เป็ดเออแม่ค่ะไก่กับเป็ดนะผักน้ำกันอยู่น้ำกัน
เดี๋ยวประมาณ
ไก่จุ๊บจุ๊บใจเลี้ยงลูกมาจนใหญ่
เดี๋ยวที่อิ่มเราจะได้เบิ่ง
นมให้
เห็นบ่อิ่มแล้วบ่
ที่หอยเองกำลังกลับกลับไปนะ
ห่างเลย
กาบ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 กระตองไรกาบกาบกาบอาบน้ำในคลอง
คนเขาหลายหน่อย3 4 5คน
กระจ่องไรมอง
สวัสดีพี่น้อง
เป็น
กาบกาบกาบอาบน้ำในคลองกาบกระจ่องไรมองมองในคลองดูปลาหลงอ่ะกาบกาบเออกระจ่อง
พอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม